ในบทนี้ครับก็จะเป็นการฟ้องคดีปกครองประเภทที่หก ก็คือเป็นนะครับคดีที่มีกฎหมายบัญญัติ ให้อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง ในคดีประเภทนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหายุ่งยากมากนะครับเราก็ดูว่าในเรื่องนี้มีกฎหมายเฉพาะบัญญัติไว้ไหมว่าให้ฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ถ้าใช่ก็จะเข้าครับตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งวงเล็บหกนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นะครับให้อำนาจนะครับเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ที่จะนะครับนำคดีมาฟ้องต่อศาลเพื่อให้นะครับบังคับให้หน่วยหน่วยสถานพยาบาลนะครับที่ต้องชำระค่าปรับทางปกครอง นะครับให้ชำระค่าปรับ ครับตรงนี้ตัวกฎหมายก็บัญญัติว่าในเรื่องนี้เลขาธิการสามารถจะนำคดีนี้มาฟ้องศาลปกครองได้ หรืออย่างเช่นนะครับตามพรบการทวงถามหนี้ นะครับปีสองห้าห้าแปดก็จะบัญญัติให้อำนาจศาลปกครองไว้ ในบางเรื่องเหมือนกัน ดังนั้นเรื่องประเภทนี้นะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เราก็ดูว่ามีกฎหมายบัญญัติไว้หรือไม่ ถ้ามีกฎหมายเฉพาะบัญญัติไว้เรื่องนั้นก็เป็น คดีตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งวงเล็บหกนี้นะครับ